คุณจะดูห้าเม็ดไหม
ผมไม่เชื่อว่าเขากินได้
ห้าเม็ดไง
โอ้ยโอ้ย
อันนี้เราอยากจะรู้ว่าข้าวขาหมูเนี่ยทำไมมันต้องมีกระเทียมแล้วก็พริกด้วยเพราะอะไร
คือกินแก้เลี่ยน แก้เลี่ยนนี่คือแก้เลี่ยนแล้วก็พริกเนี่ยผมบอกเลยนะกระเทียมต้องเป็นกระเทียมไทยด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็พริกก็พริกเม็ดเล็กนะฮะ
ถ้าเม็ดใหญ่มันจะ
มันจะหอมเนี่ยพริกเล็กมันพริกพริกสวนมันจะหอม
อ๋อลองดูลองดูฮะ
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากคุณตายนี่
เอาลอง
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำส้ม อ๋อกินพริกกินพริกด้วยกินพริกด้วยเดี๋ยวดูเลย
อ่าน้ำ
นี่ดู
เนี่ยดูดูเลยพริกกินกินไหวไหม
นี่ นี่ดู
อืม
บางวันเขากินได้บางวันเขากินไม่ได้พริกเนี่ย
อืมให้ดูครับมีอะไรบอกอืมดูเนี่ย
อ่าดูครับดูนะ หนึ่ง อือหือไม่น่าเชื่อ สองเม็ดไหมสองเม็ดได้ไหมสองเม็ดอ่าดูสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด สองเม็ดเลยสองเม็ดเลยนี่สองเม็ดเลยนี่ดูนะฮะนำผู้ชมมาดูนะครับนี่ในกล้องดูนะ
มีอะไรมากตา
สองเม็ดเลยครับสองเม็ดเลยสองเม็ดคู่เลยนี่ดู
เดี๋ยวมึงรู้สึก
ดูหนึ่งสองสามกิน
แป๊บนึง
เขากล้าเหรอเขากล้า
อืม เดี๋ยวเรากินนี่นี่นี่
ดูนะครับ สามแล้วสามแล้วให้โชว์โชว์ในกล้องโชว์นะ
อร่อยอร่อยกินนี่นี่อย่างเดียว
เอาสองมา
ดูนะดูนะนี่กินกิน
ก็แล้วเดี๋ยวมึงก็บ้ายออีก
อ่ะใส่ปากหนึ่งสองสามกินปุ๊บดูนะสองเม็ดกินได้ไหมสองเม็ดหนึ่งสองสามปึ๊บ
อืมดูเนี่ย เนี่ย
เคี้ยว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 นี่โอ้โห
ว้าว
โอ้โหเขากินสองเม็ดเลย
อืม
บอกเอามาสามขวดบอกมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เขาเขาบอกไม่อยากให้ผมเดินบ่อย เขากินได้เหรอโอ้โห
ได้ก็กินได้
ตบมือให้เขาด้วย
วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอะไรนะ
เดี๋ยว วันนี้พฤหัส
วันพฤหัสกินได้
ตบมือรัวๆเลยอ่ะ
น้ำมันน้ำมันสุกแข็งเขาก็กินได้
ก็วัด ครับผมนะ เนี่ยขาหมูเนี่ยผมบอกเลยนะมันมันมันทานง่ายแล้วก็ไขมันต่างๆเนี่ยมันมันเป็นเรียกว่าอะไรนะคอลลาเจนนะ
อ๋อคอลลาเจน
อ่าคอลลาเจนนะ
ทานแล้วทำให้สุขภาพดี
ครับผมนะ
หน้าตาเราจะอ่อนเอาไวขึ้น
ครับผม
อ่าลองกินดู
สายันเขาเผ็ดไหมเขาเผ็ดไหมล่ะ
นะฮะ
ดูสามเม็ดเดี๋ยวดูสามเม็ดนี่เดี๋ยวเรียงเรียงนี่สามเม็ดเลย
เฮ้ย ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
สอง สามแต่ยันโชว์ไปสามเม็ด อ่ะดูนะใครจับตาจับตาดูครับผู้ชมเขาดูนะสามเม็ด
ไหวไหมลูกไหวไหม
ไหวไหม เอานี่นี่อันนี้ นี่สามเม็ดดูสามเม็ด
ขอสู้ขอสู้
ทิชชู่ทิชชู่ขอทิชชู่
นี่สามเม็ดนี่สามเม็ดนะปึ๊บอ้าวน้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มด้วยนะครับนี่นี่น้ำส้มใส่ไปนี่
โอ้โห กินไม่ไหวพี่นะครับ
เอาคอดูคอยดูอยู่สายันอ่ะสามเม็ดเลยสามเม็ดกินแล้วสามเม็ดโชว์ไป นี่คุณกินไม่ได้แน่แต่เขากินได้
เออเขาเก่งเขา
อ่า
กินได้ไหม
เขาเขาเป็นไรพี่เขาเป็นไรอ่ะ
ไหว อ๋อเผ็ดที่ผานไม่น่าถาม
เห็นไหมไม่เผ็ด
เผ็ดไหม
เอาเผ็ดเอาน้ำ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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแก้กูมี
น้ำ
อ๋อแก้วกูมี
เออแก้วเขามีแก้วเข้ามาแก้วเข้ามา
โอ้โห
อ่ะมาสามเม็ดสามเม็ดโชว์เลย
ได้ได้พี่ได้อยากให้อยาก
อ่ะนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูนะสามเม็ดเขาจะทำได้ไหม ซึ่งผมกินไม่ได้แต่เขากินได้
กินได้ไหมลูกกินได้พริกกินได้ไหมไม่เผ็ดหรอวะ
เห็นไหม
ฮะ
นะ
กูได้เก่ง
อ๋อคุณเก่งเอาวาง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวได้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 ตาม
ก่อนวางก่อน เออ แดกไปสองเม็ดพูดไม่ชัดแล้วเดี๋ยวดูสามเม็ดเป็นยังไงอ่ะโอเค
พี่เขาพกขนมหวานมากินด้วยเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยมีเต้าส่วนไหลมาจากหมู
ตอนนี้ขี้มูกครับขี้มูก
อ่ะลองดูครับจับตาชมดูมาผมกินก่อนเลยครับอ่ะคุณกินเลยเร็วฮึ
กินให้ดูนี่อร่อยนะ
อืม
เพราะว่าคนดูอยู่ทางบ้านเยอะใช่ไหมเขาต้องการโชว์ว่าเขาเก่งขนาดไหน
ได้ เนี่ยผมผมได้เม็ดเดียวเนี่ยเม็ดเดียว
นะ
เออ
อือโอ้
โอ้เผ็ด
อ่ะผมได้กี่เม็ดสามเม็ดสามเม็ดเลยครับหนึ่งสองสามสามเม็ดนี่สามเม็ด สามเม็ดเลยครับ
เอ๊ะทำไมเขาเงียบๆไปอ่ะพี่
เออจะกินให้ดูเนี่ยไม่เงียบกินให้ดู
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้
อ่ะทาน
มึงก็ถามไปคิดมันไป
ย
กินกินกินเลยสามเม็ดสามเม็ด
เงียบไป เออ
หนึ่งสองสามกินปุ๊บ
เออ
อืมเหมือนจะหาของช่วย
เอาช่วงหลังหนักมาทางข้าวพี่โอ้ยดูด้วย
ไหวไหมลูกไหวไหมมึงไหวไหม
อ่ะดู
เอาเลยทำเลย
ดูดูดูกินดู
เออเดี๋ยวลองดิมึงเก่งขนาดไหนวะเนี่ย
ดูเนี่ยนะ
หนึ่งสองสาม
พี่ขี้หนูสวนนะสายัน
อืม
พี่ขี้หนูสวนนะมึงนะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
กินให้
พี่ตายเขา
ไม่รู้นะ
ใครท
เดี๋ยว
ใครทำอะไรให้เขาโกรธอ่ะ
ไม่กูอยากจะรู้นะกูจะบาปไหมเนี่ย
มันแบบ
เออ
ไม่บาปเอาแค่มูกแค่มูกด้วย
เขาเก่งเขาเก่ง
จะชู้นะครับจะชู้ มา
เอาเจ๊พี่สายด้วยเจ๊พี่สายด้วย
พี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เจ๊พี่สายด้วย
ไม่มีอะไรไหลฮะมาเลยเนี่ย
พี่ตายพี่ตายครับ
ครับ
เขาโมโหใครอ่ะทำไมตา
เขา ครับคนกินเผ็ดชอบกินเผ็ด
ทำไมตาเขาแดงก่ำขนาดนั้น
เผ็ดขี้มูกขี้มูก
เออเจ๊ต่อเจ๊ต่อ
คุณจะดูห้าเม็ดไหม
ผมไม่เชื่อว่าเขากินได้
ห้าเม็ดไง
เผ็ดไปมา
เผ็ดไหม
โอ้โห
เผ็ดไหมถามไหมเผ็ดไหมถามดิเผ็ดไหม
เผ็ดยังไงอ้าว
ไอ้ที่ตาย
คือมึงก็ไปบ้ากินมึงไปกินทำไมมึง
เนี่ยมึงตายกินเลยอ่ะ
คุณเก่งมากคุณเก่งมากผมกินสามเม็ดเลย
เออ
กูเนี่ยตายแบบกูกู
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไร
กูมีแม่ตาย
ร้องร้องทำไม
พี่ตาย
คิดถึงแม่ คิดถึงแม่เหรอ
เขาเสีย เขาเสียใจเลย
เผ็ดยังหายเผ็ดยังกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน มันต้องกินน้ำเพราะว่า เขากินพริกไปถึงสามเม็ดเมื่อกี้นี้ถือว่าเขาเก่งมากเป็นพริก
ครับ
ไอ้พริกสวนนะพริกสวนสังเกตง่ายว่า
พริกสวน ครับพริกหอมพริกหอม
มันจะเผ็ดเม็ดเดียวก็เผ็ดแล้ว
ครับ
แต่เขากินครั้งแรกสองเม็ดมากินอีกสามเม็ด
ครับ ครับ
เขาถือว่าเขาเก่งมาก
พี่แต่ว่า
กล้องไหนมองกล้องไหน
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
ไร้ท์คอมเมดี้ สุดยอดเลยลูกเพีย